ช่องออโตปูขอต้อนรับทุกท่านสู่การรีวิวพิเศษเกี่ยวกับ Atomic Storm X-1 ขีปนาวุธรุ่นใหม่แห่งปี 2025 ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุดล้ำสำหรับการป้องกันประเทศ เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธนี้ ตั้งแต่การออกแบบสมรรถนะการใช้งานและความปลอดภัยที่เป็นเลิศพร้อมบอกถึงสิ่งใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในปี 2025 เพื่อยกระดับการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ Atomic Storm X-1 ในปี 2025 มาพร้อมกับการพัฒนาใหม่ในด้านความเร็วและความแม่นยำที่ไม่เคยมีมาก่อน การออกแบบถูกปรับให้มีน้ำหนักเบาขึ้นเพื่อการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและมีพลังการทำลายล้างสูง ระบบขับเคลื่อนถูกพัฒนาให้สามารถขับเคลื่อนได้ในทุกสภาพอากาศ พร้อมด้วยการปรับปรุงเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายเพื่อเพิ่มความแม่นยำสูงสุด การเปิดตัวปี 2025 นี้ยังมีราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธในระดับเดียวกัน เครื่องยนต์ขับเคลื่อนของ X1 ใช้พลังงานจรวดรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับเคลื่อนสูง สามารถพุ่งทะลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานโดยรวม และยังมีโหมดการทำงานที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การออกแบบภายในของระบบ X1 เน้นความสะดวกสบายของผู้ควบคุม และการจัดการอุปกรณ์ที่ง่ายดาย พร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลทางเทคนิคและซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเดตได้อย่างรวดเร็ว ระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เฟซแบบใหม่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถติดตามและควบคุมการทำงานของขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัยและการช่วยเหลือผู้ใช้งาน Atomic Storm X-1 มาพร้อมระบบตรวจจับอันตรายและฟีเจอร์การหยุดฉุกเฉินเพื่อป้องกันความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์สถานการณ์และแนะนำการใช้งานที่ปลอดภัยที่สุด ท้ายที่สุดนี้ Atomic Storm X-1 ถือเป็นขีปนาวุธที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยกับการออกแบบที่ยอดเยี่ยม เราหวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจจากการรีวิวในวันนี้ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องออโตปูเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆขอบคุณที่รับชมครับ